เตรียม พร้อม ตั้งมือ KULNO กุลโน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ รัว 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 ลงสนาม ลงสนาม 3 4 ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใคร เราคนจริงหวังชิงเอาชัย ไม่มีใครหาญสู้ เรามาเชียร์เอาแรงมาช่วย ด้วยใจของพวกพ้อง กุลโนจะได้ครองความเป็นหนึ่งเหนือใคร ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใคร เราคนจริงหวังชิงเอาชัย ไม่มีใครหาญสู้ เรามาเชียร์เอาแรงมาช่วย ด้วยใจของพวกพ้อง กุลโนจะได้ครองความเป็นหนึ่งเหนือใคร โอทะเลแสนงาม โอทะเลแสนงาม 3 4 โอทะเลแสนงาม แสนงาม แสนงาม ฟ้าสีครามสดใส สดใส สดใส มองเห็นเรือใบ เรือใบ เรือใบ แล่นอยู่ในทะเล ทะเล ทะเล หาดทรายงามเห็นปู เห็นปู เห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา หมู่ปลา หมู่ปลา กุ้งหอยนานา นานา นานา อยู่ในท้องทะเล ทะเล ทะเล โอทะเลแสนงาม แสนงาม แสนงาม ฟ้าสีครามสดใส สดใส สดใส มองเห็นเรือใบ เรือใบ เรือใบ แล่นอยู่ในทะเล ทะเล ทะเล หาดทรายงามเห็นปู เห็นปู เห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา หมู่ปลา หมู่ปลา กุ้งหอยนานา นานา นานา อยู่ในท้องทะเล ทะเล ทะเล เย้ยฟ้า เย้ยฟ้า 3 4 เย้ยฟ้า ตึงตึงตึง ท้าดิน ตึงตึงตึง ได้ยิน ตึงตึงตึง ถึงสวรรค์ ตึงตึงตึง ปิดถนน ตึงตึงตึง เปิดสวรรค์ ตึงตึงตึง เทวดา ตึงตึงตึง ลงมาเชียร์ ตึงตึงตึง เย้ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ ปิดถนน เปิดสวรรค์ เทวดาลงมาเชียร์ เย้ยฟ้า ตึงตึงตึง ท้าดิน ตึงตึงตึง ได้ยิน ตึงตึงตึง ถึงสวรรค์ ตึงตึงตึง ปิดถนน ตึงตึงตึง เปิดสวรรค์ ตึงตึงตึง เทวดา ตึงตึงตึง ลงมาเชียร์ ตึงตึงตึง เย้ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ ปิดถนน เปิดสวรรค์ เทวดาลงมาเชียร์ ฮิปโป ฮิปโป สามสี่ ฮิป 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 ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้ายตะละลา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  ฮิป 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 ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้ายตะละลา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  เร็วเข้าสิ เร็วเข้าสิสามสี่เร็วเข้าสิวิ่งเร็วเข้าสิอ้าวเร็วเข้าสิวิ่งเร็วเข้าสิอ้าวเร็วเร็วเข้าสิ เราคุณโนไม่เคยพ่ายใคร แข่งที่ไหนเราไม่เคยหวั่น เราคุณโนเข้ารวมแข่งขัน สู้ไปอย่าได้ท้อ เร็วเข้าสิวิ่งเร็วเข้าสิอ้าวเร็วเข้าสิวิ่งเร็วเข้าสิอ้าว เร็วเร็วเข้าสิ เราคุณโนไม่เคยพ่ายใคร แข่งที่ไหนเราไม่เคยหวั่น เราคุณโนเข้ารวมแข่งขัน สู้ไปอย่าได้ท้อ เร็วเข้าสิวิ่งเร็วเข้าสิอ้าวเร็วเข้าสิวิ่งเร็วเข้าสิอ้าว เร็วเร็วเข้าสิ สู้ซ่าสู้ซ่าสามสี่สู้สู้ซาซาปาทังกาปาทังกี้สู้สู้ซีซีปาทังกี้ปาทังกาคุณโนสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่าสู้สู้ซาซาปาทังกาปาทังกี้สู้สู้ซีซีปาทังกี้ปาทังกาคุณโนสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า คุณโนน่ารัก คุณโนน่ารักสามสี่คุณโนน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น คุณโนใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก คุณโนน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น คุณโนใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก กรรมการเจ้าขากรรมการเจ้าขาสามสี่ กรรมการเจ้าขาโปรดเมตตาเห็นใจหนูหน่อย กองเชียร์ของเรามีน้อย กองเชียร์ของเรามีน้อย เห็นใจหนูหน่อยนะคะ กรรมการ กรรมการเจ้าขาโปรดเมตตาเห็นใจหนูหน่อย กองเชียร์ของเรามีน้อย กองเชียร์ของเรามีน้อย เห็นใจหนูหน่อยนะคะ กรรมการ รัว 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 KULNO กุลโน ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ